กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ผมทีโอนะครับ วันนี้ผมจะมา combo โมจิกับก็อตฮิแมนแล้วก็คือเรียกเขานะ รอบนี้นะครับ stat ผมจะใช้เป็นสาย ผล นะครับ มา มา combo ก็ประมาณนี้นะครับ เอาขึ้น อันนี้ combo ที่ combo แรกนะครับ เวียงเวียงเวียง ประมาณนี้นะครับ ต่อไป combo ที่สองเดี๋ยวรอมอนเกิดก่อนนะครับ โอเค combo ที่สองจะเป็น combo ที่เผื่อคนที่ไม่ใช้เผื่อไอคนที่เราสู้ด้วยนะครับ มันไม่ได้ใช้เผ่าปลาหรือเผ่าไซบอร์กนะครับ เอ้ยไม่ใช่เผื่อมันไม่ได้ใช้เผ่าไซบอร์กเออใช่ใช่ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วพอแล้วอ้าวเฮียว้าผมเบียกไม่ทัน <laughs> เราต้องกด skill Z ลงพื้นนะห้ามห้ามปาไปนะ ถ้าเกิดปาไปศัตรูมันจะไปด้วยครับ แล้วเราจะกด C ไม่โดน โอเคเดี๋ยวรอของรอ skill C cooldown ก่อนครับ โอเคมาปุ๊บ เห็นไหมประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จับหวง ประมาณนี้แล้วก็จะต่อยต่อก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่ทำไม่ทำหรอก เพราะว่าไงต่อยยังไงก็ไม่โดนแน่นอนนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดจะใช้ combo สู้กับพวกเผ่าปลาใช้ combo แรก แต่ถ้าเกิดสู้กับคนที่ไม่มีเผ่าปลาคนที่มีเผ่าไซบอร์กครับ combo สองเลยครับ one shot แน่นอน แม่งมันแรงมากเลยเว้ย ถ้าเกิดทุกคนตัวเต็มอะคือ damage โคตรแรงอ่ะ แบบเมียว